ครับสวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักครับ มาดึกนิดหน่อยก็ไม่ดึกมากนะครับเดี๋ยวเสร็จนี้ก็เดี๋ยวจะไปต่ออีก เวทีที่ปทุมวันนะครับก็เลื่อนเข้าไปเพราะตั้งใจจะมาพบปะพี่น้องที่นี่ก่อนนะครับ ประเด็นที่ผม อยากจะคุยกับพี่น้องก็เพราะวันนี้ครบรอบ7 วันพอดี นะครับกับปฏิบัติการที่เรียกว่าชัตดาวน์บางกอกนะครับ ในขณะเดียวกันก็ครบรอบน่าจะ100 วันพอดีกับการชุมนุมของเราใช่ไหมครับ วันนี้เป็นวันที่100พอดีนะฮะ ถ้านับไม่ผิด นะครับก็100 วันพอดีนะครับ ทั้งสองเหตุการณ์ จะบังเอิญหรือไม่ก็ตามนะครับแต่ผมคิดว่าก็มีความจำเป็นที่พวกเราจะต้อง ประเมินสถานการณ์จากนี้ไปนะครับว่าจะไปกันต่ออย่างไรจะจบอย่างไรนะครับเมื่อช่วงหัวค่ำ กำนันสุเทพเทือกสุบรรณ ได้ตอบว่ามีคนถามแกไปเยอะว่าตกลงวันที่2 กุมภาเราต้องไปใช้สิทธิ์ no vote หรือ vote no หรือไม่อย่างไรนะครับจริงๆในที่ประชุมกรรมการกปปส.วันนี้ก็พูดกัน นะครับคุณสุเทพแกก็บอกว่าอย่าเพิ่งไปตอบพี่น้องเลย เพราะแกก็มีความเชื่อมั่นคล้ายๆพวกเราว่ามันต้องจบก่อนวันที่2 กุมภาครับพี่น้องที่รักครับ ฉะนั้นลึกๆเราก็มีความเชื่อมั่นว่า2 กุมภาเนี่ย ยังไงยังไงก็ไปไม่ได้ ไปไม่ได้เพราะอะไรครับพี่น้องที่รักเพราะมีประเด็นใหม่ที่ผมคิดว่านี่เป็นเรื่องใหญ่มาก เป็นเรื่องที่อาจจะน่าเป็นห่วงกว่ากรณีที่กกต.ไม่สามารถเปิดรับสมัคร เขตเลือกตั้ง ผู้สมัครสสเขตเลือกตั้ง28 เขตได้ ไม่ใช่แค่นี้นะครับเรื่องที่น่าเป็นห่วงที่สุดในขณะนี้ที่ได้ยินจากปากคณะกรรมการการเลือกตั้งเองก็คือ การนับคะแนนระบบบัญชีรายชื่อนะครับหรือปาร์ตี้ลิสต์ของพรรคการเมืองเนี่ย ถ้าสมมุติว่านับคะแนนไม่ เรียบร้อย หรือมี1หน่วยเลือกตั้งไม่ใช่เขตเลือกตั้งนะครับ1คูหาเลือกตั้ง หรือ2คูหาเลือกตั้งก็ตามเนี่ยถ้าไม่สามารถนับคะแนนได้เนี่ย ประกาศผลการเลือกตั้งไม่ได้ครับพี่น้องที่รักครับ ซึ่งอันนี้เรื่องใหญ่มาก ใหญ่กว่ากรณีที่28 เขต นะครับไม่สามารถเปิดรับผู้สมัครได้ ฉะนั้นเกมยื้อระหว่างกกต.กับรัฐบาล ก็เป็นเกมยื้อที่ต้องบอกว่า ชาตินี้ ดูแล้วจะให้การเลือกตั้งนำไปสู่ความสงบเรียบร้อยเหมือนที่นักวิชาการบางพูดบางคนพยายามพูดเนี่ยไม่มีทางแน่นอนครับพี่น้องที่รักครับ ฉะนั้นด้วยเหตุชนี้เราก็ไม่จำเป็นต้องไปปักหลักไมค์ว่ามันต้องถึงวันที่2 กุมภาพันธ์ นะครับมันก็ต้องมาดูกันสัปดาห์นี้ ว่าเราจะทำอะไรบ้าง นะครับวันนี้การปิดกรุงเทพมหานครต้องบอกว่า วันสองวันวันนี้และพรุ่งนี้ ก็จะเกิดปรากฏการณ์ที่ใช้คำว่าปิดสนิทครับ ไม่ใช่ปิดปิดเปิดเปิด ต้องเรียกว่าปิดสนิท เพราะวันนี้กรรมการกปปส.ก็มานั่งดูกันว่ามีหน่วยงานไหนที่ยังไม่ปิดก็จะไปปิด หน่วยงานไหนที่ปิดแล้วแอบไปเปิดเข้าประตูด้านหลังอะไรก็แล้วแต่เนี่ย พี่น้องก็ไปตาม ตรวจกันอีกทีนะครับว่าปิดตามที่ให้สัญญาประชาคมกับเราไว้หรือเปล่าก็จะมีการตรวจกันอย่างนี้ทุกวัน นะครับไปปลายสัปดาห์ก็อาจจำเป็นต้องไปเยี่ยมเยือน รัฐมนตรีที่บ้านพักซึ่งวันนี้ก็ดูกันอยู่ว่าจะไปที่ไหนอย่างไรบ้างกำลังตรวจสอบบ้านพักกันอยู่เพราะบางคนเข้าใจว่าไม่นอนที่กรุงเทพมหานคร แม้แต่นายกรักษาการยิ่งลักษณ์ชินวัตรเนี่ย ก็ไม่ระบุว่านอนที่ไหนครับ เมื่อวานปล่อยข่าวว่าวันนี้จะไปประชุมที่ฐานทัพอากาศ พอถึงเวลาจริงก็ไม่ไป ไม่รู้ว่าทหารอากาศอึดอัดหรือไม่รู้ว่าเพราะกลัวพี่น้อง มวลมหาประชาชนย่านรังสิตดอนเมืองหรือเปล่า ก็ดัน ไปที่ เมืองทองซึ่งเป็นสำนักปลัดกระทรวงกลาโหมที่ทำงานที่นั่น ฉะนั้นคุณยิ่งลักษณ์เองก็อยู่ในภาวะที่ ตีกันเชียงหนีตลอดเวลา นะครับโดยข้อเท็จจริงในขณะนี้จึงต้องเรียนพี่น้องว่า ถามว่าสำหรับคุณยิ่งลักษณ์จบหรือไม่มันจบแล้ว แต่คุณยิ่งลักษณ์นั่นแหละที่ไม่ยอมจบครับพี่น้องที่รักครับ เหตุที่ต้องบอกว่ามันจบแล้วก็เพราะว่า วันนี้มันเกิดภาวะที่เรียกว่า รัฐบาลล้มเหลว นะครับไม่ใช่รัฐล้มเหลวนะครับ แต่เป็น failed government ไม่ใช่ failed state นะครับคือรัฐบาลไม่สามารถที่จะสั่งการใดๆได้ นะครับวันนี้พี่น้องอาจจะได้ยินข่าวว่ามีการเตรียม ประกาศพระราชกำหนด สถานการณ์ฉุกเฉิน แต่ผมก็แปลกใจเมื่อ 2-3 วันที่แล้วเลขาสมชเองเป็นคนรายงานต่อที่ประชุมสมชเองว่า ม็อบกล่อยแล้วม็อบไม่มีคนแล้วแต่มาวันนี้แปลกจะขอประกาศพรกฉุกเฉินครับพี่น้องที่รักครับ ก็กลับไปกลับมา ซึ่งเรื่องนี้ก็ต้องวัดใจทางทหาร ว่าจะเห็นด้วยหรือไม่ นะครับเพราะถ้าประกาศพรกฉุกเฉินนี่แน่นอนว่าเขาก็จะใช้กฎหมายฉบับนี้ซึ่งมีลักษณะพิเศษให้อำนาจเจ้าหน้าที่ ในการตรวจค้น นะครับตั้งด่านตรวจกักกันตัว จับคุมตัวแกนนำหรือแนวร่วม ได้ 48 ชั่วโมงนะผมจำไม่ผิด นะครับด้วยข้อหาที่เขาอาจจะตั้งขึ้นมาสารพัดที่อยากจะตั้งเนี่ยนะครับ ก็อาจจะทำให้มันไปติดดาบให้กับฝ่ายรัฐบาล ในการปราบปรามและป้องปรามไม่ให้ผู้ชุมนุมเข้ามาร่วมมากขึ้นก็ได้ฉะนั้นเรื่องพรกฉุกเฉินผมจึงมั่นใจว่าผมไม่เชื่อว่ากองทัพจะเห็นด้วยกับรัฐบาลครับพี่น้องที่รักครับ อันนี้ต้องคอยดู จะเป็นบทพิสูจน์กองทัพเหมือนกันนะครับว่ากองทัพยืนอยู่ข้างประชาชนหรืออยู่ฝ่ายไหนกันแน่ใช่ไหมครับ ที่สำคัญที่สุด นะครับวันนี้ หลายคนอาจจะ อยากเห็นว่า7วันที่ผ่านมาปฏิบัติการชัตดาวน์เนี่ย ส่งผลกระทบขนาดไหนอย่างไร ผมต้องบอกพี่น้องอย่างนี้ครับว่าปฏิบัติการชัตดาวน์เนี่ย มันมีพลังมาก นะครับแล้วมันก็ส่งผลกระทบ คล้ายๆคลื่น นะครับเป็นเกลียวคลื่นแล้วก็เกิดปรากฏการณ์ที่ เป็นลูกโซ่ของความร่วมไม้ร่วมมือ พี่น้องทราบไหมครับว่าหลายหน่วยงานที่ พวกเราไปปิดเนี่ย นะครับ บางหน่วยงานเป็นคนแจ้งมาเอง ผู้ใหญ่ในหน่วยงานนั่นเองเป็นคนแจ้งมาเอง คือเขาอาจจะไม่กล้าพอที่จะบอกว่ามาร่วมชุมนุมกับเรา ปักธงแขวนนกหวีดเขาอาจจะไม่กล้าขนาดนั้น นะครับแต่ว่าเขาก็ส่งสัญญาณมาที่เราว่าช่วยไปปิดพอไปปิดมานี่เขาสั่ง พอสั่งให้เราไปปิดเนี่ยขอให้เราไปปิดเนี่ยนะครับพอไปปิดที่หน่วยงานเขาเนี่ยเขาสั่งเลยครับว่า บางหน่วยงานที่แถลงเลยนะครับว่าจะปิดที่ทำการจนกว่ายิ่งลักษณ์จะลาออกครับพี่น้องที่รักครับ มีบางหน่วยงานด้วยซ้ำไป หรือแม้แต่ธนาคารออมสินที่กปปส.ไปปิดวันนี้ไม่ได้ไปปิดครับจริงๆก็ไปเยี่ยม ไปเพื่อจะบอกว่าอย่าเอาเงินฝากหรือกระปุกออมสินของเด็กลูกหลานพวกเราเนี่ย ไปให้รัฐบาลเอาไปโปะ เงินจำนำข้าว นะครับไม่ใช่เราไม่อยากให้ชาวนาได้รับเงินจากโครงการจำนำข้าว แต่วิธีหาเงินของรัฐบาลในขณะนี้ กู้ไปมั่วยืมไปมั่ว นะครับแล้วไม่มีหลักประกันว่าจะหาเงินมาใช้หนี้เขาคืนแล้วเราก็ไม่เห็นด้วยที่จะเอาเงินฝากของลูกหลานเราเนี่ยไปเยียวยาความผิดที่เกิดจากนโยบายของรัฐบาลใช่ไหมครับ ก็ปรากฏว่าผู้บริหารธนาคารออมสินก็มานั่งแถลงข่าวร่วมกับกปปส.ว่าจะไม่ยอม ให้รัฐบาลกู้เงินธนาคารออมสินไป เยียวยาจากโครงการรับจำนำข้าวเด็ดขาดครับพี่น้องที่รักครับ พี่น้องชาวนาอาจจะรู้สึกละเหี่ยใจว่าแล้วเขาจะได้เงินอย่างไร เขามีทางจะได้เยอะแยะ แต่เขาต้องตระหนักและต้องเข้าใจก่อนว่าสิ่งที่รัฐบาลนี้ทำในขณะนี้เนี่ย ไม่ได้รับผิดชอบ จากความล้มเหลวทางนโยบายของตัวเองที่เกิดจากทักษิณคิดยิ่งลักษณ์ทำใช่ไหมครับไม่เคยยอมรับผิดว่าโครงการรับจำนำข้าวเนี่ย ผิดพลาดปล่อยให้มีการโกงมหาศาล2 ปีกว่านี่ปาเข้าไปแล้ว 4.6 4.7 แสนล้านครับพี่น้องที่รักครับ แล้วไอ้เกวียนละ 15,000 บาทมันถึงชาวบ้านจริงๆเกวียนละหมื่นด้วยซ้ำไป 5,000 หายไปไหนใช่ไหมครับ นะฮะฉะนั้นผมคิดว่าตราบใดที่รัฐบาลชุดนี้ยังไม่ยอมรับผิด แล้วล้มเลิกนโยบายรับจำนำข้าวเนี่ยรัฐบาลชุดนี้ไม่มีสิทธิ์จะเอาเงินจากหน่วยงานใดๆก็ตามไปอุด แผลไปเยียวยาสิ่งที่รัฐบาลทำผิดพลาดครับพี่น้องที่รักครับเราต้องไม่อนุญาตเด็ดขาด วันนี้ธกส.นะครับพนักงานก็แต่งชุดดำ ไม่เห็นด้วยเหมือนกัน เพราะที่กู้เขาไปครั้งที่แล้วเนี่ยนะครับไปเยียวยาโครงการรับจำนำทั้งหลายเนี่ยนะครับแสนกว่าล้านบาท รัฐบาลใช้ไปแค่ 2.5 หมื่นล้าน ยังค้างเขาอีกอยู่ 92,000 ล้านบาทครับพี่น้องที่รักครับที่ไม่มีปัญญาใช้คืนธกส.นี่เป็นเหตุให้ทางสหภาพแรงงานของธกส.แต่งชุดดำประท้วงแล้วไม่ยอมปล่อยกู้ให้รัฐบาล นะครับฉะนั้นนี่ก็เป็นโจทย์ที่ผมต้องบอกว่ารัฐบาลชุดนี้ประเมินพลาด เพราะคิดว่าตอนนั้นถ้ายุบสภา แล้วไปเลือกตั้งเนี่ยมันจะกลบ ข่าวกลบความล้มเหลวจากโครงการรับจำนำข้าวของรัฐบาล แต่ปรากฏว่ามันไม่เป็นอย่างที่คิดครับ เพราะพอเป็นรัฐบาลรักษาการเนี่ย จะไปกู้เงิน ก็ไม่ง่าย เพราะรัฐธรรมนูญมาตรา 181 เขียนไว้ชัด รัฐบาลรักษาการจะต้องไม่ทำสัญญา หรือมีมติครม.ใดๆที่เป็นผลผูกพันกับรัฐบาลข้างหน้าหรือรัฐบาลหลังเลือกตั้งเขาห้ามไว้ชัดเลยพอห้ามแบบนี้ รัฐบาลก็ไม่กล้าสิครับ จะไปกู้ก็ไม่ง่ายแล้ว แล้วพรุ่งนี้กิตติรัตน์ ณ ระนองรองนายกและก็ดูรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ก็ต้องไปพบคณะกรรมการการเลือกตั้ง 10 โมงเช้า ว่าจะขออนุญาตกกต.กู้เงิน 1.3 แสนล้านบาทเนี่ยมาจ่ายให้กับชาวนาได้หรือไม่ซึ่งผมบอกเลยว่าเป็นเรื่องยากมากเพราะถ้ากกต.เห็นด้วยกกต.ก็อาจจะถูกฟ้องข้อหาละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ครับพี่น้องที่รักครับ ฉะนั้นภาวะ ไอ้โครงการรับจำนำข้าวเนี่ย เราต้องเห็นใจชาวนา เขาเป็นผู้เดือดร้อน แล้วรัฐบาลเนี่ยก็พยายามจะบิดเบือนกล่าวหาว่าเพราะกกต.ไม่อนุมัติไม่เห็นชอบเพราะม็อบของกำนันสุเทพม็อบของกปปส.ม็อบของพวกเราเนี่ยทำให้รัฐบาลไม่มีเงินจ่ายพยายามจะไปบิดเบือนข้อเท็จจริงแบบนี้ครับพี่น้องที่รักครับ แต่ไม่ได้ผลอย่างที่คิด วันนี้ชาวนาที่กำแพงเพชร12 คนเนี่ยนะครับ แจ้งความแจ้งจับยิ่งลักษณ์และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ครับข้อหาฉ้อฉลครับพี่น้องที่รักครับ แจ้งจับไปแล้ว จากโครงการรับจำนำข้าวเนี่ยนะครับแล้วชาวนาหลายที่เนี่ยเขาทนไม่ไหว เขาเดินขบวนไปที่โรงสี นะครับเดินขบวนไปที่หน่วยงานรัฐเพื่อที่จะขอข้าวคืนแล้วเขาจะเอาไปขายเองกับโรงสีครับพี่น้องที่รักครับไม่รอรัฐบาลแล้ว ฉะนั้น ผมคิดว่าถ้า รัฐบาลชุดนี้ จะดิ้น เพื่อที่จะหาเงินมาโปะ หรือมาจ่ายโครงการจำนำข้าวเนี่ยซึ่งทั้งหมดมันประมาณ 1.1 แสนล้านบาทที่ค้างอยู่เนี่ย นะครับเป็นเรื่องที่อนุญาตไม่ได้เลยครับพี่น้องที่รักครับถ้ารัฐบาลชุดนี้ไม่สัญญาก่อนว่าจะยกเลิกโครงการนี้และรับผิดชอบกับการทุจริตที่เกิดขึ้นกับโครงการนี้ครับพี่น้องที่รักครับ ฉะนั้นเดดล็อกเรื่องโครงการรับจำนำข้าวก็ยังเป็นเรื่องที่ เป็นหอกทิ่มแทงรัฐบาลชุดนี้อยู่ นะครับไม่ใช่แค่เรื่องการเลือกตั้งอย่างที่ผมเรียนไปว่าการเลือกตั้งนี้ผมบอกเลยครับว่าไปยาก แล้ว26วันอาทิตย์เนี่ย นะครับอาทิตย์ที่26เนี่ยก็จะมีการเลือกตั้งล่วงหน้า พี่น้องหลายคนที่ไปลงทะเบียนเป็นผู้ขอใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้า กกต.เขาจัดเลือกตั้งให้บางคนอยู่ต่างจังหวัด นะครับไม่อยากกลับไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งวันที่2อยากใช้สิทธิ์วันที่26เขาจะจัดให้26เนี่ย เขตละ1หน่วยเลือกตั้งสำหรับคนต่างจังหวัดที่ไม่เดินทางวันที่2ต้องไปใช้สิทธิ์26เนี่ยนะครับบางคนไม่ไปแน่นอนยังไงก็ไม่ไปเลือกตั้งใช่ไหมครับ คือไม่ใช่โหวตโนโหวตเลยบางคนก็ไม่ไป แต่บางคนไปเนี่ยนะครับคอยดูเถอะนะครับ ผมเป็นห่วงว่ามันจะมีความวุ่นวาย อย่าว่าแต่มันเลือกตั้งไม่ได้เลยครับผมเป็นห่วงว่าคูหาเลือกตั้งมันจะเปิดไม่ได้ด้วยซ้ำไป นะครับฉะนั้นนี่ก็เป็นเรื่องที่ต้องจับตาอีก ประเด็นหนึ่งนะครับ ฉะนั้นปฏิบัติการชัตดาวน์7 วันที่ผ่านมาเนี่ยผมจึงคิดว่าสร้างแรงกระเพื่อม นะครับให้กับการเมืองโดยเฉพาะถ้าจะบอกว่าหมากล้อมระบอบทักษิณเนี่ยนะครับหรือหนังหน้าไฟหรือด่านหน้าของระบอบทักษิณเนี่ย โดยเฉพาะหน่วยงานข้าราชการประจำนะครับการใช้สื่อมาบิดเบือนการจัดตั้งเครือข่ายนักวิชาการที่อิงแอบรัฐบาลมาเผชิญหน้ากับพวกเราเนี่ยต้องบอกว่าถูกเกลียวคลื่นจากปฏิบัติการชัตดาวน์นี่ซัดพังทลายไปเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องที่รักครับ ไม่อยู่ในสถานะที่จะปกป้องคุ้มครองรัฐบาลชุดนี้ได้อีกต่อไป และผมก็เชื่อว่าจากนี้ไปแรงกดดันทางการเมืองจะพุ่งเป้าไปที่ตัวคุณยิ่งลักษณ์โดยตรงครับพี่น้องที่รักครับ ไม่ผ่านแถว2แถว3ไม่ผ่านด่านหน้าซ้ายขวาหน้าหลังไม่แล้วครับ มันจะถึงตัวคุณยิ่งลักษณ์คนเดียว นะครับแล้วอย่างที่ผมเรียนพี่น้องว่าเราสู้มาเนี่ยนะครับเฉพาะพวกเราเนี่ย100 วัน เฉพาะกปปสเนี่ยนะครับเป็นทางการก็น่าจะประมาณ 70-80 วันเนี่ยครับ ตามหลังเรา10 วันเนี่ยนะครับ ผมถามเลยว่าเราสู้กันมา 2-3 เดือนเนี่ย มีใครที่เคยสู้กับเรามา แล้วกลับบ้าน แล้วไปรณรงค์ให้คนกลับบ้านเลิกชุมนุมมีไหมครับ มีไหมครับ ไม่มีใช่ไหมครับ ไม่มีครับมีแต่อย่างมากก็ขอกลับไปพัก 2-3 วันกลับมาใหม่ใช่ไหมครับก็จะเป็นสภาพแบบนี้ ผมก็บอกพี่น้องว่าถ้ามันเกมยื้อเกมยาวเนี่ยนะครับเราต้องใช้วิธีสับเปลี่ยนกำลังกัน นะครับบางคนก็กลับบ้านก็โทรมาล่ำลากันเดี๋ยวบอกเสาร์อาทิตย์กลับมาใหม่อันนี้ก็เริ่มเกิดวินัยของการต่อสู้ในสงครามที่ยืดเยื้อแล้ว นะครับเราไม่เห็นพี่น้อง ถอยแล้วก็โยนผ้าขาว แล้วก็ออกไปอีกอยู่ฝ่ายตรงข้ามไม่เอาแล้วถูกหลอกจากแกนนำไม่มีใช่ไหมครับ มีแต่ระหว่างทางเรามีเพื่อนเพิ่มมากขึ้นใช่ไหมครับพี่น้องที่รักครับ เรามีแนวร่วม มีเพื่อนมีหน้าใหม่ๆเพิ่มขึ้น บรรยากาศการตอบรับจากปฏิบัติการยึดกลุ่มกลไกรัฐหน่วยงานราชการต่างๆ7 วันที่ผ่านมาต้องบอกพี่น้องเลยว่าปฏิกิริยาดีอย่างมากมายมหาศาลหลายคนไปสภาพัฒน์ไปที่คณะกรรมการกฤษฎีกา ไปที่ Exim Bank SME Bank ด้วยเนี่ยนะครับผมเชื่อว่าเราเห็นบรรยากาศที่ข้าราชการให้ความร่วมมืออย่างดีเยี่ยมใช่ไหมครับพี่น้องที่รักครับไม่มีใครแข็งขืนมีก็น้อยมากหรือแทบไม่มีเลย ภาพข่าวที่ออกมาบางคนก็แขวนนกหวีดเป่านกหวีดขอถ่ายรูปโบกมือตบ นะครับฉะนั้นบรรยากาศแบบนี้ ผมคิดว่ามันเป็นบรรยากาศที่คุณยิ่งลักษณ์ต้องเห็นและยอมรับ ว่าคุณไปไม่ได้แล้วแล้วคุณต้องออกจากบ้านนี้แล้วครับพี่น้องที่รักครับ ฉะนั้น เมื่อปฏิบัติการชัตดาวน์ สร้างผลกระทบ ที่เป็นเกลียวขึ้นแบบนี้นะครับสัปดาห์นี้ก็จะต่อเนื่องไปต่อเนื่องไปนะครับฉะนั้นวิธีตอบโต้ของรัฐบาลชุดนี้ เมื่อภัยถึงคุณยิ่งลักษณ์โดยตรง ต้องเข้าใจว่าเบื้องหลังยิ่งลักษณ์คือความอำมหิตที่เรียกว่าทักษิณนะครับ จำที่ทักษิณพูดได้ใช่ไหมครับ ว่าถ้าเขาไม่มีความสุข ก็อย่าหวังว่าประเทศนี้จะมีความสุขด้วยจำได้ไหมครับ เขาพูดเมื่อวันที่9 เมษายน 2556 เขาพูดอย่างนี้ ฉะนั้นปฏิบัติการของเขาจากนี้ผมก็เชื่อว่ามีความเป็นไปได้ที่เขาจะลงใต้ดิน ฉะนั้นข่าวรุนแรงความรุนแรงกระแสข่าวที่บอกมา ตามโซเชียลมีเดียที่พี่น้องได้รับข่าวก็คงคล้ายๆกับผม จะเป็นข่าวสารที่เกี่ยวข้องความรุนแรงตลอดเวลา และผมก็เชื่อว่า อาจจะมีเหตุแบบนั้น เพียงแต่ ที่ผมอยากจะพูดก็คือว่า เมื่อสัญญาณแบบนี้มันค่อนข้างชัดเจนว่าไอ้พวกที่ไม่ยอมแพ้ไม่ยอมรับว่าตัวเองจบแล้วเนี่ย แล้วต้องการทำทุกวิถีทางแม้กระทั่งใช้ชีวิตของประชาชนผู้บริสุทธิ์มาสังเวยในการต่ออายุให้ตัวเองเนี่ย ต้องถามผบ.ทบ.ว่าท่านรับได้ไหมกับวิธีคิดแบบนี้ใช่ไหมครับ 7 มกราคม 2557 ต้นปีนี่แหละ ท่านผบ.ทบ.พูดพี่น้องคงจำได้ใช่ไหมครับ ว่าถ้าเกิดเหตุรุนแรงเกิดขึ้น รัฐบาลต้องรับผิดชอบโดยหลักการใช่ไหมครับ ท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาพูดไว้ชัดผมได้ยินพี่น้องก็ได้ยิน วันนี้มีคนเจ็บคนตายเราไม่อยากให้มีเราพยายามป้องกันแล้ว แต่การก่อเหตุเนี่ย มันอำมหิตและมืออาชีพกว่าที่เราคิด เราไม่ได้อำมหิตขนาดนั้นและเราก็ไม่คิดว่ามันจะมีความอำมหิตขนาดนั้น วันนี้ ผมก็อยากถามผู้ที่มีหน้าที่รับผิดชอบโดยตรงหรือท่านผบ.ทบ.ว่า ท่านอยากได้ยินรัฐบาลรับผิดชอบอย่างไรเราก็อยากได้ยินแบบนั้นใช่ไหมครับ ท่านช่วยถามให้พวกเราหน่อย ช่วยขอคำตอบจากรัฐบาลหน่อยหรือช่วยขยายความที่ท่านพูดไว้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วหน่อยว่า รัฐบาลต้องรับผิดชอบในความหมายของท่านเนี่ยคือแบบไหนอย่างไร เราไม่ต้องการให้เกิดความสูญเสียไปมากกว่านี้ใช่ไหมครับ จะ10 ศพ20 ศพ หรือ4 ศพ ความเสียหายไม่ได้ต่างกันหรอกครับ แค่ศพเดียวก็ไม่ควร เสียกับการต่อสู้เพื่อความถูกต้องและดีงามใช่ไหมครับ ศพเดียวก็ไม่ควรเสียเลือดหยดเดียวก็ไม่ควรหยด ฉะนั้นผมคิดว่า ถ้าเราเอาความรุนแรงขนาดใหญ่ เป็นหลักหมายเพื่อตัดสินใจทางการเมืองบางอย่างเนี่ย วิธีคิดแบบนี้ผมต้องใช้คำว่าใครคิดก็ตามสำหรับผมอำมหิตมาก ความรุนแรงหรือความสูญเสียจะเกิดกับพี่น้องประชาชนไม่ว่า1 คน10 คนพันคนล้านคนก็แล้วแต่ถ้าเรารู้ล่วงหน้าเราต้องมีมาตรการป้องปรามใช่ไหมครับพี่น้องที่รักครับ เราถึงอยากเห็นปฏิบัติการจากกองทัพ ที่มากกว่าการส่งทหารเสนารักษ์ มายืนประจำการตามจุดต่างๆ เป็นจ่าเฉยเหมือนตำรวจเราไม่ต้องการแบบนี้ใช่ไหมครับ เพราะในขณะนี้เราไว้ใจเจ้าหน้าที่ก็ไม่ได้ วันนี้ยิ่งลักษณ์แถลงบอกว่า วิงวอนให้กปปส.ให้พวกเราที่ชุมนุมอยู่ทุกเวทีเนี่ย เปิดทางให้เจ้าหน้าที่มาดูแลความปลอดภัยร่วมกันกับกาดเราพี่น้องเอาหรอครับ มันเป็นไปไม่ได้เลย เราไว้วางใจตำรวจได้อย่างไรใช่ไหมครับ ระเบิดถูกปามาจากบนตึก ก็ไปปล่อยข่าวว่ามาจากรถสอช.ก็แถลงในวันถัดมาว่า ไม่ได้มาจากรถมาจากบนตึก แต่ตึกมาอีกวันแถลงใหม่บอกว่าระเบิดอาจจะมาจากคนที่เดินอยู่ ในขบวนกำนันสุเทพนั่นแหละเห็นไหมครับมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาขนาดนี้ เหมือนที่เหตุการณ์ไทยญี่ปุ่นดินแดงก็เช่นกัน ก็บอกแบบเนี้ยไอ้ที่ไปทุบตีข้าวของชาวบ้านกระจุยกระจายเนี่ย วันแรกก็แถลงเลยไม่ใช่ตำรวจเป็นตำรวจปลอม เป็นพวกเราที่ไปยึดชุดเกราะโล่กำบังไม้พอง ของตำรวจมา วันหลังผบ.ตร.ออกมาแถลงเองว่านั่นคือตำรวจจริงครับพี่น้องที่รักครับฉะนั้นเราจะไว้วางใจตำรวจได้อย่างไร นี่ถึงเป็นเหตุผลที่พวกเรา ถึงคาดหวังว่ากองทัพ จะเข้ามาระงับความขัดแย้งแตกแยก หรือป้องกันความสูญเสียที่มากกว่านั้นผมคิดว่ามันมีวิธีการที่ดีกว่าการรัฐประหารซึ่งเราก็ไม่อยากเห็นไม่อยากเอาการรัฐประหารไม่เห็นด้วยใช่ไหมครับถ้าจะมาก็ต้องปฏิวัติประชาชนร่วมกับพวกเราเท่านั้นใช่ไหมครับ ความซับซ้อนไม่ได้มีมากหรอกครับ บางทีการตัดสินใจที่ล่าช้า ก็ยากจะเยียวยา บาดแผลที่เจ็บปวด อาจจะยาวนานรุนแรงกว่าที่เราคิดถ้าหากตัดสินใจช้าแม้แต่นาทีเดียว ผมจึงหวังว่า จากนี้ไป ทางผู้บัญชาการเหล่าทัพทั้งหลาย จะตระหนัก วันนี้ทางกองทัพบกก็แถลงเองครับว่า อาจจะมีเหตุรุนแรง ในช่วงนี้ เพราะเริ่มมีกลุ่มเสื้อแดง hardcore ระดมกำลังกันมา ทหาร เอาข่าวนี้มาแถลงได้อย่างไร ถ้าท่านรู้ถ้าท่านเช็คได้ท่านก็ต้องเข้าไปจัดการก่อนมันจะถึงตัวเราใช่ไหมครับ ไม่ต้องไปเลียนแบบตำรวจปล่อยให้มีเหตุแล้วเขาไม่นั่งแถลง ว่าเป็นอาวุธชนิดใดเป็นระเบิดแบบใดเขาไม่สนใจ เขาสนใจว่าไอ้คุณจะจับไอ้คนที่ปาระเบิดได้อย่างไรใช่ไหมครับ ผมจึงคิดว่าวันนี้ จากนี้ไป ถามว่ามันจะไปกันต่ออย่างไรก็ต้องเรียนพี่น้องว่า สำหรับผมแล้วรัฐบาลชุดนี้จบแล้ว แต่ที่ดื้อแล้วก็ยื้ออยู่ในขณะนี้เนี่ย ยิ่งวิ่งยิ่งยื้อยิ่งดื้อเนี่ยนะครับเสื้อผ้า อาภรณ์ก็ยิ่งหลุดไปเรื่อยๆแล้วฮะ คนที่อยู่ข้างๆตัวก็เริ่มเห็นตัวร่อนจ้อนแล้ว ว่ารัฐบาลชุดนี้เน่าในครับพี่น้องที่รักครับไปต่อไม่ได้ อยากเล่นเกมยื้อกับเราเราก็จะยื้อให้ดูใช่ไหมครับพี่น้องที่รักครับ193วันเราก็ยื้อมาแล้ว แล้วยื้อกับรัฐบาลที่กลวงข้างในด้วยผมบอกเลยว่า ไม่ต้องถึงนั่นแหละครับ เอาให้มันจบภายในเดือนนี้แหละ ให้มันรู้กันไปครับพี่น้องที่รักครับ สุดท้าย ก็ ความรุนแรงที่ เราไม่รู้ว่าใครจะ เป็นคนปฏิบัติการ แต่ว่าการจัดระเบียบในที่ชุมนุมก็จำเป็นผู้พันจอร์จพี่อมร ทีมดูแลรักษาความปลอดภัยคุณนัทเซอร์นะครับอาจจะมีมาตรการที่เข้มงวดขึ้นผมก็คิดว่าจำเป็น ในที่ประชุมกปปส.ก็มีการประชุมกันทุกเวทีเพื่อจะดูระเบียบ นะครับวางระเบียบวางกติกาของการอยู่ร่วมกันให้รัดกุมขึ้นกว่าเดิม นะครับหลายจุดมีการตรวจกระเป๋าขาเข้าขาออกไม่ใช่แค่ที่เรานะครับแทบจะทุกเวทีดังนั้นผมคิดว่านี่ก็เป็นความจำเป็นนะครับพี่น้องอย่ารู้สึกรำคาญหรืออึดอัดนะครับเป็นเรื่องที่พวกเราต้องอยู่ด้วยกันและก็มั่นใจว่าเราจะอยู่ด้วยกันอย่างปลอดภัยนะครับเป็นหน้าที่ที่ต้องให้ความร่วมมือซึ่งกันและกันนะครับวันนี้ผมพบปะพี่น้องเท่านี้ก่อนนะครับเพราะผมเดี๋ยวต้องไปขึ้นอีกที่เวทีหนึ่งนะครับเดี๋ยววันหลังมาพบปะพี่น้องอีกครั้งนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับ